สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเสกฟู้ดค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนทานกันค่ะ รสชาติหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็แป้งนะคะ ก็มีความนุ่มกรอบนอกนุ่มในค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะเป็นนะคะ เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แป้งข้าวเหนียวดำนะคะ วันนี้เราใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ แป้งข้าวเหนียวขาว หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม หัวกะทิ หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็เกลือป่นค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะแล้วก็จะนำนะคะ แป้งข้าวเหนียวขาวนะคะ ใส่ลงไปที่ภาชนะของเราไว้ค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่น แล้วก็ตามด้วยนะคะ หัวกะทิค่ะ ผสมแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ผสมให้กะทิกับแป้งนะคะ เข้ากันได้ดีค่ะ เราจะไม่ทำจนเหลวเกินไปนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนวดแป้งนะคะ จนน้ำตาลละลายนะคะ ให้แป้งกับกะทิเข้ากันค่ะใครชอบหวานกว่านี้อาจจะเพิ่มน้ำตาลลงไปได้นะคะ พอแป้งกับน้ำตาลนะคะ ละลายดีแล้วเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนขูดลงไปค่ะ แล้วก็ขยำแบบนี้นะคะ ให้เข้ากันค่ะ ให้แป้งแล้วก็เนื้อมะพร้าวเข้ากันนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปจี่ในกระทะเทฟลอนได้เลยค่ะ แล้วก็นวดจนกว่าแป้งแล้วก็มะพร้าวนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะ เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปจี่ได้เลยนะคะ อันนี้เราทำแบบง่ายๆเลย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้แป้งนะคะ เกลี่ยให้ทั่ว กระทะเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำขนมบ้าบิ่นของเรานะคะ ลงไปจี่ในกระทะได้เลยค่ะ แล้วก็เอาขนมบ้าบิ่นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้เราก็จะทำนะคะ ชิ้นไม่ใหญ่มากจนเกินไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จี่ด้วยไฟอ่อนนะคะ อย่าจี่ไฟแรงนะ เดี๋ยวขนมเราจะไหม้ก่อนสุกได้ค่ะ นี่เราก็จะหยอดแป้งลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการนะคะ จี่ให้เหลืองค่ะ พออีกด้านเหลืองแล้วค่อยกลับด้านนะคะ พอเริ่มเหลืองเราก็ทำการนะคะ กลับด้านค่ะ แล้วก็จี่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่านะคะ แป้งสุกค่ะ แล้วก็ทำการกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ จนกว่าแป้งจะสุกแล้วก็ มีสีเหลืองนะคะ ใครชอบเกรียมกว่านี้ค่ะ ก็จะจี่นานนิดนึงนะคะ โอเค ค่ะ พอเราจี่ประมาณนี้นะคะ เหลืองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้คือแป้งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ เอาไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้ก็สุกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ให้ดูนะคะ ตัว ขนมของเราค่ะ นี่เลย อืม อร่อยมากค่ะ แป้งนุ่ม แล้วก็กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่เลย ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ ทำกินเองง่ายๆค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ